แม่สามีไล่ฉันออกจากบ้าน ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวฉันต้องโทรหาแม่ให้มาช่วยจัดการพ่อสามีเรื่องราวจะจบแบบไหน ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ แม่สามีไล่ฉันเลยโทรหาแม่โทรศัพท์มือถือที่มีลูกศรชี้ไปทางขวา ช่วยจัดการพ่อสามีให้ทีค่ะ สัญลักษณ์การชนกัน ลมภายในบ้านใหญ่พัดเบาๆ แต่กลับเย็นจนฉันรู้สึกขนลุกไปทั้งแขน ฉันยืนอุ้มลูกอยู่กลางโถงที่เงียบราวกับไม่มีใครอาศัยอยู่ เสียงหัวใจของฉันเต้นดังจนเหมือนจะกลบทุกเสียงรอบตัว แม่สามีเดินเข้ามาช้าๆ รองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นเป็นจังหวะชัดเจนราวกับกำลังตัดสินชะตาของฉัน ดวงตาของเธอมองฉันนิ่ง ราวกับฉันเป็นเพียงผู้บุกรุกในบ้านที่ฉันอยู่มาหลายปี แล้วเสียงของเธอก็ดังขึ้น คมแข็งและเย็นยิ่งกว่าสายลมที่พัดผ่าน ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ คอของฉันแห้งผากทันที เหมือนมีใครมาบีบมันไว้แน่นจนหายใจแทบไม่ออก พ่อสามีที่ยืนอยู่ด้านหลังก้มหน้า เงียบจนฉันไม่สามารถอ่านความรู้สึกของเขาได้แม้แต่น้อย ลูกในอ้อมแขนขยับเล็กน้อย ลมหายใจอุ่นของเขาทำให้ความกลัวของฉันยิ่งชัดเจนขึ้น ฉันมองไปรอบบ้าน เฟอร์นิเจอร์ที่คุ้นตากลับดูห่างเหินและเย็นชาอย่างประหลาด ฉันรู้ว่าหากฉันไม่ทำอะไรในตอนนี้ ฉันอาจจะถูกผลักออกไปจากที่แห่งนี้จริงๆ มือของฉันสั่นเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปลายนิ้วเย็นจนรู้สึกเหมือนไม่ใช่มือของตัวเอง ฉันกดโทรออกด้วยลมหายใจที่ไม่เป็นจังหวะ เสียงสัญญาณดังขึ้น หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วเสียงที่คุ้นเคยที่สุดในชีวิตก็ตอบกลับมา แม่คะ เสียงของฉันสั่น หนูขออย่างเดียวค่ะ แม่สามีเริ่มขยับเข้าใกล้ฉัน เหมือนเธอต้องการฟังทุกคำที่ฉันกำลังจะพูด ฉันสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะดังออกมานอกร่างกาย ช่วยจัดการพ่อสามีให้ทีค่ะ ความเงียบปกคลุมบ้านในทันที ทั้งแม่สามี ทั้งพ่อสามี ต่างมองฉันด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเสียงของแม่จะเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงที่ฉันไม่คุ้นเคย น้ำเสียงที่หนักแน่น เข้ม และเตรียมพร้อมจะทำบางอย่างที่ฉันไม่อาจคาดเดาได้ แล้วทันใดนั้น ประตูใหญ่ด้านหลังโถงก็ดังขึ้น เสียงเปิดประตูหนักและเร่งรีบ เหมือนมีใครที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ก้าวเข้ามาในบ้าน เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างทั้งชีวิตของฉัน เสียงประตูที่เปิดออกดังสะท้อนก้องไปทั่วโถงใหญ่จนทุกคนหยุดนิ่งทันที ฉันหันไปมองอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังกระแทกซี่โครงจากด้านใน ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามา เธอใส่ชุดสูทสีเข้ม ผมถูกรวบเรียบร้อย และท่าทางที่มั่นคงของเธอทำให้บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปทันที แม่สามีชะงัก สีหน้าที่มั่นใจของเธอหายไปราวกับถูกใครดึงออกไปตรงหน้า พ่อสามีเบิกตาเล็กน้อย เหมือนเขารู้จักผู้หญิงคนนี้ดี แต่สำหรับฉัน ฉันกลับไม่เคยเห็นเธอมาก่อน เธอยืนมองทุกคนในห้องราวกับกำลังประเมินสถานการณ์ แววตาของเธอคมเหมือนกำลังค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ปลายสายในมือฉันยังไม่ถูกตัด แม่ของฉันยังอยู่ในสาย ฉันได้ยินเพียงลมหายใจหนักๆของแม่ ที่ฟังดูเหมือนเธอกำลังรอให้บางอย่างเกิดขึ้น ผู้หญิงที่เพิ่งเดินเข้ามาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งและหนัก ฉันได้รับโทรศัพท์แล้ว แม่สามีขยับตัวทันที โทรศัพท์จากใครกัน ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบคำถามตรงๆ แต่หันมามองฉันแทน สายตานั้นไม่ใช่สายตาตำหนิ แต่เป็นสายตาที่ตั้งใจจะปกป้องใครสักคน ฉันยืนอุ้มลูกแน่นขึ้น รู้สึกได้ถึงแรงสั่นของหัวใจตัวเองที่เร็วขึ้นอีก พ่อสามีเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นเบาๆเพื่อหยุดเขา เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน หนักแน่น และไม่เปิดโอกาสให้ใครแทรก ฉันมาที่นี่เพราะมีคนหนึ่งขอให้ฉันจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย แม่สามีมองเธอด้วยสายตาไม่พอใจ เธอเป็นใครถึงกล้าพูดแบบนั้นในบ้านของฉัน แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ดูมั่นใจจนทุกคนในบ้านเงียบลงโดยไม่รู้ตัว เพราะฉันเป็นคนที่คุณไม่อยากยุ่งด้วยมากที่สุด ลมหายใจของฉันสะดุด ขณะที่คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ปลายสายมีเสียงแม่ของฉันพูดขึ้นสั้นๆ เข้าไปถึงแล้วสินะ ฉันไม่รู้ว่าแม่หมายถึงอะไร แต่ความรู้สึกในอกเหมือนถูกบีบแรงขึ้นทุกที ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงกลางระหว่างฉันกับแม่สามี และเธอก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนในบ้านหยุดหายใจไปพร้อมกัน เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป และสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยอาจเปลี่ยนความสัมพันธ์ของทุกคนในครอบครัวนี้ไปตลอดกาล ผู้หญิงในชุดสูทหยุดยืนตรงกลางโถง เธอหายใจนิ่ง แววตาของเธอคมกริบจนเหมือนสามารถมองทะลุทุกอย่างในบ้านหลังนี้ได้ แม่สามีจ้องเธอไม่กระพริบ สายตาผสมระหว่างความหวาดระแวงและความไม่พอใจ พ่อสามีมองไปรอบห้อง เหมือนกำลังหาทางออกจากสถานการณ์ที่เขาไม่เคยเตรียมใจเผน ผู้หญิงคนนั้นสูดลมหายใจช้าๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงจนทุกคนต้องตั้งใจฟัง ฉันมาในฐานะคนที่ได้รับคำสั่งโดยตรง แม่สามีขมวดคิ้วแน่น คำสั่งจากใคร ผู้หญิงคนนั้นเหลือบมองฉัน เพียงครู่เดียว แต่แววตานั้นทำให้หัวใจของฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงแม่ในปลายสายพูดสั้นๆ ราบเรียบ แต่หนักจนฉันขนลุก เขาบอกอะไรไปหรือยัง ฉันตอบแม่ไม่ได้ เพราะลำคอของฉันตึงจนแทบไม่มีเสียงหลุดออกมา ผู้หญิงในชุดสูทยิ้มจางๆ รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ ฉันได้รับคำสั่งจากคนที่คุณไม่กล้าทำอะไร แม่สามีเริ่มลังเล สีหน้าของเธอเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด จากความมั่นใจ กลายเป็นความกังวลที่ค่อยๆลุกลามจนเธอถอยหลังหนึ่งก้าว พ่อสามีเหมือนจะพูดแทรก แต่ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองเขาด้วยสายตาที่นิ่งจนเขาหยุดทันที บรรยากาศทั้งห้องแน่นขนัด เหมือนอากาศถูกดูดออกเหลือเพียงความตึงเครียดที่กดทับทุกคนไว้ ผู้หญิงคนนั้นพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ดังชัด และคนคนนั้นกำลังฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านนี้อยู่ตอนนี้ ฉันตัวแข็ง มือกำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วซีด เสียงแม่ที่อยู่ในสาย นิ่ง เยือกเย็น แต่เด็ดขาดกว่าที่ฉันเคยได้ยินในชีวิต ให้ฉันได้คุยกับเขา ทุกคนในห้องเบิกตา รวมถึงฉันเอง เพราะแม่ไม่ได้หมายถึงพ่อสามี แต่หมายถึงอีกคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครเอ่ยชื่อ ผู้หญิงในชุดสูทเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนกำลังประเมินว่าควรเปิดเผยความจริงหรือไม่ เธอหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมา กดหน้าจอหนึ่งครั้ง และเสียงชายคนหนึ่งก็ดังออกมาจากลำโพงในโถงบ้านที่เงียบสนิท เสียงนั้นทุ้ม ชัด และคุ้นอย่างประหลาด ฉันได้ยินทุกอย่างแล้ว แม่สามีตัวแข็งทันที พ่อสามีเผลอถอยหลังไปอีกก้าว ส่วนฉัน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะระเบิดออกจากอก และก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อ เสียงในโทรศัพท์ก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้บรรยากาศในบ้านแปรเปลี่ยนทันที ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรู้ความจริงแล้วคำว่า ความจริงทำให้ร่างฉันเย็นวาบไปทั้งตัว เพราะฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร และสิ่งที่จะถูกเปิดเผยต่อจากนี้ อาจทำลายทุกอย่างที่ครอบครัวนี้ซ่อนเอาไว้มาเป็นเวลานาน เรื่องยังไม่จบ และสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยอาจทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปตลอดชีวิต เสียงของชายในโทรศัพท์ดังก้องไปทั่วโถงจนทุกคนแข็งทื่อเหมือนรูปปั้น แม่สามีเม้มปากแน่น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แม้เธอจะพยายามเก็บอาการ พ่อสามีหลบสายตา เหมือนรู้ดีว่าคำว่า ความจริง ที่กำลังถูกพูดถึง ไม่ใช่เรื่องเล็ก ผู้หญิงในชุดสูทยืนอย่างมั่นคง เธอมองทุกคนทีละคน สายตาเฉียบคมจนไม่มีใครกล้าขยับ ฉันยืนอุ้มลูกแน่น ลมหายใจของฉันสั่น อบอุ่นปนกลัว หัวใจเต้นถี่จนเหมือนกำลังไล่ตามบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ เสียงชายในโทรศัพท์พูดต่อ น้ำเสียงของเขาหนักและเยือกเย็นจนฉันรู้สึกถึงความเย็นวาบไปตามสันหลัง ฉันเตือนหลายครั้งแล้ว แต่ทุกคนยังทำเหมือนเรื่องนี้ไม่มีความสำคัญ แม่สามีเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเริ่มสั่นไหว เหมือนมีบางอย่างที่เธอไม่อยากให้ออกมาสู่แสงตอนนี้ อย่าพูดอะไรเกินไป แม่สามีพยายามควบคุมน้ำเสียง แต่ความสั่นในคำพูดของเธอชัดเจนเกินไป ผู้หญิงในชุดสูทหันไปมองแม่สามีช้าๆ เหมือนเธอรู้ดีว่าแม่สามีกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ฉันยืนฟังทุกคำ แต่ความสับสนเริ่มปะทุในหัว ราวกับมีหมอกหนาปกคลุมความจริงที่ฉันยังมองไม่เห็น เสียงชายคนนั้นพูดชัดเจนขึ้น เหมือนเขาตั้งใจให้ทุกคำของเขากระแทกหัวใจของทุกคนในห้อง ฉันรู้ว่าใครเป็นคนทำ พ่อสามีสะดุ้ง หายใจแรงเหมือนเพิ่งถูกกระชากความลับบางอย่างออกจากอก แม่สามีเบือนหน้า ไม่กล้ามองใครแม้แต่ลูกชายตัวเอง ฉันใจสั่น รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าความจริงที่ฉันไม่พร้อมจะรับ ผู้หญิงในชุดสูทพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนรับสัญญาณจากชายในโทรศัพท์ เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาบอกให้ฉันเปิดเผยทุกอย่างตอนนี้ แม่สามีก้าวเข้ามาขวางทันที หยุดเดี๋ยวนี้ เธอไม่มีสิทธิ์ แต่ยังไม่ทันที่แม่สามีจะพูดจบ เสียงชายในโทรศัพท์ก็แทรกขึ้น ชัด คม และเด็ดขาดจนทุกคนเงียบสนิท สิทธินั้นเป็นของเธอ เขาหยุดไปหนึ่งวินาที ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เลือดในตัวฉันเย็นลงทันที เพราะเธอคือคนที่เขาต้องการปกป้องมากที่สุด ฉันตัวแข็ง ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร และไม่รู้ว่าทำไมชื่อของฉันเหมือนถูกผูกเข้ากับประโยคนั้นอย่างกระทันหัน แม่สามีหันมามองฉันในทันที สายตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นจากเธอมาก่อน เป็นความกลัวปนความโกรธที่สับสนวุ่นวาย ผู้หญิงในชุดสูทยกโทรศัพท์ขึ้น หน้าจอแสดงชื่อของชายปริศนาคนนั้นอย่างชัดเจน แต่ก่อนที่จะมีการเปิดเผยใดๆเพิ่มขึ้น เสียงฝีเท้าเร่งรีบจากชั้นบนก็ดังลงมาจากบันได เสียงนั้นหนัก แรง และเต็มไปด้วยความรีบร้อนราวกับคนที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ทุกคนในบ้านหันไปมองพร้อมกัน รวมถึงฉันด้วย และร่างของใครบางคนก็กำลังลงบันไดมาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจทำให้บ้านทั้งหลังไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากต้องการตอนต่อไปบอกได้เลยค่ะครับ เสียงฝีเท้าดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ละก้าวเหมือนกระแทกเข้ามาที่หัวใจของทุกคนในห้อง ฉันเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ แขนที่อุ้มลูกไว้สั่นเบาๆ แม้ฉันจะพยายามควบคุมตัวเองเต็มที่ แม่สามีเม้มปาก เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ราวกับรู้ว่าคนที่กำลังลงบันไดมานั้น ไม่ใช่คนที่เธออยากเผชิญหน้าด้วยที่สุดในตอนนี้ พ่อสามีรีบยืดตัวตรง เหมือนตั้งใจจะซ่อนความหวาดกลัวที่เริ่มปรากฏในแววตา ผู้หญิงในชุดสูทยืนรออย่างนิ่ง ท่าทางของเธอมั่นคงจนเหมือนเธอรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เสียงของชายในสายเงียบลง เหมือนเขากำลังฟังทุกอย่างอย่างตั้งใจ ไม่มีลมหายใจ ไม่มีแม้แต่การขยับ เหมือนเขารู้ดีว่าช่วงเวลาต่อไปนี้คือจุดเริ่มของความจริงทั้งหมด และแล้ว ร่างของผู้ชายคนหนึ่งก็ปรากฏที่ปลายบันได เขาหยุดยืนตรงขั้นสุดท้าย สายตาของเขากวาดไปทั่วโถง ช้า นิ่ง และหนักจนทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่แผ่ออกมา ชายคนนั้นดูอายุน้อยกว่าพ่อสามี แต่มีบารมีแรงจนบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปในทันทีที่เขาปรากฏตัว แม่สามีตัวแข็ง เหมือนเธอไม่คาดว่าจะเห็นเขาในบ้านหลังนี้ พ่อสามีหลบสายตา เหมือนกำลังปิดบังความผิดที่ซ่อนมานาน ฉันไม่รู้จักเขา แต่จังหวะหัวใจของฉันกลับเต้นแรงขึ้น เหมือนร่างกายกำลังตอบสนองต่อบางอย่างที่สมองยังไม่เข้าใจ ผู้หญิงในชุดสูทขยับตัว เธอก้มศีรษะเล็กน้อย เหมือนเคารพเขาในฐานะใครบางคนที่มีอำนาจมากกว่าที่ฉันเคยคาดคิด ชายคนนั้นไม่พูดอะไรในทันที เขามองมาที่ฉันก่อน เพียงหนึ่งวินาที แต่ฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน สายตาของเขาเหมือนเต็มไปด้วยเรื่องราว เต็มไปด้วยความซับซ้อนที่ฉันไม่สามารถอ่านได้ จากนั้นเขาหันไปมองแม่สามีอย่างช้าๆ แววตาของเขาเปลี่ยน คม แข็ง และเย็นจนแม่สามีต้องเบือนหน้าหนี ผู้หญิงในชุดสูทยื่นโทรศัพท์ให้เขา ชายคนนั้นรับมา และกดเปิดลำโพง เสียงของชายในสายจึงดังชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ในที่สุด ทุกคนก็มาอยู่พร้อมหน้า แม่สามีกัดริมฝีปากแน่น พ่อสามีสั่นเล็กน้อย ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง ชายที่ยืนอยู่ปลายบันไดมองขึ้นไปบนเพดานเหมือนกำลังกลั้นอารมณ์บางอย่าง เสียงชายในโทรศัพท์พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและเด็ดขาด เริ่มได้เลย ถึงเวลาที่พวกเขาต้องฟังความจริงทั้งหมด ผู้หญิงในชุดสูทหันมามองฉัน ดวงตาของเธอนิ่งราวกับกำลังเตรียมบอกเรื่องที่ฉันไม่พร้อมจะได้ยิน เธอสูดลมหายใจลึก และพูดประโยคที่ทำให้หัวใจของฉันหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เพราะความจริงนี้ เกี่ยวกับเธอโดยตรง ฉันยืนนิ่ง ร่างกายเย็นวาบ ไม่รู้ว่าความจริงที่ว่า จะเปลี่ยนชีวิตของฉันในแบบที่ฉันไม่อาจย้อนกลับได้หรือไม่ และก่อนที่เธอจะพูดคำต่อไป เสียงบางอย่างจากด้านหลังบ้านก็ดังขึ้น เป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนหันขวับไปพร้อมกัน เรื่องยังไม่จบ และความลับที่กำลังปรากฏ อาจไม่ใช่เพียงเรื่องเดียวที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้นยืนนิ่งอยู่กลางบ้านที่ยังเต็มไปด้วยความตึงเครียด อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆจนฉันรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเล็กๆในอกของตัวเอง แม่สามียังคงมองฉันด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ส่วนสามียืนก้มหน้าไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว เหมือนเขาเองก็ไม่รู้จะอยู่ข้างใคร เสียงโทรศัพท์ของฉันดังขึ้นพอดี เป็นแม่ ฉันลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะรับสายด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แม่เขายังไม่หยุดเลยค่ะ ฉันพูดเบาๆแต่ทุกคำเต็มไปด้วยความอัดอั้นที่กดไว้มานาน แม่สูดหายใจลึกก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคง ไม่เป็นไรลูกแม่ใกล้ถึงแล้วให้แม่จัดการเอง คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่างในหัวใจฉัน ความกลัวผ่อนลงเล็กน้อย แทนที่ด้วยความหวังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แม่สามีเองดูเหมือนจะรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เธอขมวดคิ้วแน่น แต่ก็ไม่พูดอะไรอีก ทุกอย่างเงียบเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ฉันยืนรออยู่หน้าบ้าน ลมเย็นตอนเย็นพัดผ่านแก้มทำให้ความร้อนที่สะสมอยู่ค่อยๆจางลง ไม่กี่นาทีต่อมา รถของแม่ก็แล่นเข้ามาจอดตรงหน้าประตู เธอก้าวลงมาด้วยสีหน้าที่นิ่งแต่นิ่งแบบที่ทำให้คนมองรู้ได้ทันทีว่า เรื่องนี้จะไม่จบแบบเดิมอีกต่อไป ฉันมองแม่สามีที่ยืนอยู่ด้านหลัง และรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของทุกคนในบ้านหลังนี้ แต่ฉันไม่รู้เลยว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของพวกเราตลอดไปหรือไม่ เรื่องราวยังไม่สิ้นสุด และฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าฉันพร้อมสำหรับผลลัพธ์หรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่คือ ครั้งนี้ฉันไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไป